พี่ชายบิว กัลยาณี โดดสะพานจมแม่น้ำตาปี เรือเข้าช่วย โยนเชือกให้แต่ไม่รับ พี่ชายบิว กัลยาณีกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์ จมหายในแม่น้ำตาปี เจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหา เปิดโพสต์คนเห็นนั่งบนสะพาน พยายามเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผล วันที่ สี่ ธันวาคม หกสิบหก ทางศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.เมืองสุราษฎร์ธานี รับแจ้งเหตุมีคนกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์ ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สูญหายจมในแม่น้ำตาปี ทราบชื่อคือ นายจิตรกร เจียมสกุล หรือบอย อายุ สี่สิบห้า ปี ทำงานเป็นพนักงานขับรถยนต์ของบริษัทแห่งหนึ่ง และเป็นพี่ชายบิว กัลยาณี นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง โดยกรณีดังกล่าวเกี่ยวกับพี่ชายของบิว กัลยาณี ทางเฟซบุ๊กอนาคตที่สดใส ได้โพสต์ลงในกลุ่มเฟซบุ๊กสุราษฎร์ธานี สี่จุดศูนย์ ด้วยภาพพร้อมข้อความว่า ที่นี่สะพานสี อีกแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์มารอบแรกมีคนเห็นผิดสังเกต มูลนิธิกับตำรวจช่วยเกลี้ยกล่อม จนขับรถออกไป พอปลอดคนกลับมาใหม่ก็พุ่งเหลาเลย ถึงขณะนี้ยังไม่เจอตัว ยืนยันเป็นพี่ชายแท้ๆบิว กัลยาณีนักร้องชื่อดัง ด้านอาสาจักรยานยนต์มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีได้เผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่า วันที่ สี่ ธันวาคม หกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที คนกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์ เบื้องต้นชายหนึ่งราย อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ขับขี่จักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ สีน้ำเงินดำ ทะเบียน หนึ่ง กไก่ขอไข่ เจ็ดเก้าสี่แปด กระโดดสะพานสีมีเรือเข้าไปช่วยโยนเชือกให้ แต่เจ้าตัวไม่ยอมรับเชือก เวลานี้สูญหายกู้ภัยพร้อมเจ้าหน้าที่ถึงที่เกิดเหตุ สำหรับครอบครัวของบิว กัลยาณีเจียมสกุล มีพี่น้องสามคน เป็นผู้หญิงสองคน และผู้ชายหนึ่งคน โดยบิว กัลยาณีเป็นน้องเล็กคนสุดท้อง มีพี่สาวคนโต ส่วนนายจิตรกรเป็นลูกคนที่สอง